โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One More Draw ครับ อยู่กับผมครับอาร์มซ่านั่นเองครับ วันนี้เราก็มาทำการ จัด deck profile ครับ กับ deck list Minerva นะครับ ใน DCP 08 ครับ บวกของ promo ของสายการเล่นนะครับ ก็จะมี อะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ โอเค let's go โอเค ก็มาเริ่มกันที่ ride line เลยนะครับ ride line ใบแรกครับ เกียร์ศูนย์ครับ วิวิดและปิดครับ เมื่ออยู่นี้ถูก ride ทับครับ ถ้าคุณเริ่มหลังครับจั่ว1ใบนั่นเอง ต่อไปครับเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งครับ แม่มดกบเมลิซ่าครับ skill auto บอกว่าเมื่ออยู่นี้ถูก ride ทับโดย clan เจเนซิสครับเพียง clan เดียว ดู5ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณครับ เลือกการ์ดไม่เกิน2ใบ จากนั้นนำเข้า soul แล้วก็ที่เหลือสับกอง แล้วก็เทคที่2ครับ auto ครับ เมื่อ unit นี้ถูกส่งลง drop zone จาก soul นะ ถ้า vanguard ของคุณเป็นมิเนวาครับ สามารถ call ลงช่อง rear แถวหลังได้ครับ ถ้าคุณ call คุณสามารถ soul charge ได้1นั่นเอง ก็จัดว่าดีครับ ต่อไปครับเกรด2เกรด2บอกว่า อ๋อลืม แม่มดกาขาวครับ คาโมมิล skill auto ครับ เมื่ออยู่นี้ถูก ride ทับโดย clan เจเนซิสเพียง clan เดียว ดู5ใบบนสุดจากกองการ์ดครับ เลือกไม่เกิน2ใบครับ เอาเข้า soul แล้วก็ที่เหลือสับกองก็เหมือนเมลิซ่าเป๊ะๆเลยนะครับ ส่วนต่อไปครับ text ต่อไป auto ครับ เมื่ออยู่นี้ถูกส่งลง drop zone ครับ จาก soul นะใน turn คุณ ถ้า vanguard ของคุณเป็นมิเนวาครับ counter blast 1ครับ สามารถ call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear ได้นั่นเอง ก็เป็นตัวทำ wave เพิ่มนั่นเองนะครับ จัดว่าโหดใช้ได้ครับ เกรด3ใบต่อมาครับ มิเนวานั่นเองครับ ก็ skill ของมิเนวาครับ บอกว่า continue ครับ ช่อง van ใน turn คุณครับ ถ้าคุณมีการ์ดเกรด3ที่ติดชื่อสมบัติสวรรค์นะครับ ในชื่อการ์ด จากใน soul นะ unit นี้ unit แถวหน้าทั้งหมดครับ ได้รับ 5,000 นั่นเอง ก็ จัดว่า ถ้าคุณเพอมาด้วย แล้วก็อันนี้บวกอีก 5,000 ก็จะเป็นแถวหน้าบวก 15,000 เลยนะ ก็ถือว่าโคตรแรงนั่นเอง ส่วน skill ต่อมาครับ Active ช่อง van ครับ once per turn ครับ cost 1เป็น soul blast 1ครับ ดูการ์ด1ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณครับนำการ์ดใบนั้นวางไว้บนสุด ของกองการ์ด หรือจะเอาเข้า soul ก็ได้นั่นเองนะครับ ถ้าเป็น trigger ก็นะ เอาวางไว้บนกองดีกว่า <laughs> คงไม่มีใครแบบอยากชาร์จ trigger หรอกนะ โอเค ต่อมาครับ auto ช่อง van ครับ once per turn เหมือนกันครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตีครับ ถ้า vanguard ของคู่แข่งครับ เป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับ counter blast 1ครับ soul blast 3ครับ ทิ้งการ์ดที่เป็น clan เจเนซิสครับ จากบนมือครับ1ใบครับ stand unit นี้ แล้วก็ unit นี้ ได้-1จนจบ turn นั่นเอง ก็ เป็นตัว van ลุกขึ้นมาตีอีกรอบนั่นเองครับ โอเค จัดว่า โหดใช้ได้นะ เดี๋ยวเราไปดู main deck กันต่อเลย โอเคครับเรามาเริ่มที่ main deck กันเลยนะครับ main deck ก็จะมีเกียร์3ครับมีเนว่าครับ3ใบครับใส่มาเพื่อ Persona Ride นั่นเองครับ ต่อมาครับ จอกครับเป็นออเดอร์จอกก็ skill บอกว่าครับคุณสามารถเล่นการใบนี้ ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกียร์3ที่มี Persona Ride นะครับ และยังไม่ได้ทำการ Persona Ride ครับ สามารถ Persona Ride ได้นั่นเอง เกียร์3ใบต่อมาครับ <coughs> แองเจลิก้าครับแองเจลิก้าบอกว่า auto ช่อง rear ครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตีครับ ถ้า vanguard ของคุณมีมิเนวาในชื่อการนะครับ soul blast 1ครับเลือก vanguard ของคุณอยู่ในนั้นได้รับ 5,000 จนจบ turn จากนั้นครับเอา มิเนซ่าเข้า soul ครับ สามารถ counter charge ได้1 counter charge นั่นเองก็เป็นตัวเก่งเลยนะ ใส่ไว้4ใบเลย ต่อมาครับคาโมมิวครับคาโมมิวโคตรจะเก่งครับ ถ้ามีเล่นนี่คือวนของเรื่อยๆเลยนะคาโมมิวเป็นตัวทำ wave เพิ่มนั่นเองก็ <coughs> skill ก็เหมือนในไลน์เป๊ะๆเลย ก็ไม่อธิบายเพิ่มเติมแล้วกัน ใส่3ใบ ต่อมาครับโปรโมครับโปรโมเกียร์2เซซัสนั่นเอง เซซัสครับบอกว่า auto ครับเมื่ออยู่นี้ลงสนามครับช่อง rear ถ้า vanguard ของคุณเป็นเจเนซิสนะครับ ดู3ใบบนสุดจากกองครับ เลือก1ใบเข้า soul ครับ แล้วก็ใบที่เหลือเรียงไว้ใต้กองตามใจชอบนั่นเอง ต่อมาครับ auto ช่อง rear ครับเมื่อจบการต่อสู้ <coughs> ถ้า vanguard ของคุณเป็นมิเนวาครับ soul blast 1ครับ retire unit นี้ครับเลือกการ์ดจาก drop zone หรือบนมือของคุณ1ใบครับนำการ์ดใบนั้นเข้า soul ครับ แต่ถ้านำเอาจากมือเข้า soul ก็เราจั่ว1ใบนั่นเอง ใส่4ใบเลยนะครับ เกรด2ใบต่อมาครับใบนี้ก็ <coughs> บอกว่า auto ครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตีในขณะที่ถูก boost ครับ ถ้า damage zone ของคุณมีการคว่ำอยู่3ใบหรือมากกว่าครับนำ unit เข้า soul แล้วเราสามารถ counter charge ได้1 counter charge นั่นเองก็เป็นตัวหงาย dam นั่นเองนะ ใส่2ใบไว้ไม่เสียหายนะ ใส่ใบไว้ เพราะว่า deck เราก็ใช้ counter blast ค่อนข้างเยอะนะ โอเค มาถึงเกรด1ครับ เกรด1แม่มดแอปเปิลครับไซเดอร์ skill auto บอกว่าช่อง rear ครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในนี้ boost ถ้า vanguard ของคุณเป็นมิเนวาครับ คุณสามารถเอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือได้นั่นเอง ก็เป็นตัวดีดกลับขึ้นมือนั่นเอง แล้วก็อีกหนึ่ง skill ครับ auto ครับ เมื่ออยู่ในนี้เข้าสู่ช่อง guardian ครับ ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรด3ที่ติดชื่อสมบัติสวรรค์ครับใน soul ของคุณนะที่มีอยู่ใน soul อยู่นี้ได้รับ shield บวก 5,000 จนจบการต่อสู้นั้นก็คือเป็นตัวการ์ดมือนั่นเอง ก็จัดว่าแจ่มเลยนะ ตัวเพิ่มการ์ดนั่นเองใส่3ใบครับ เกรดหนึ่งใบต่อมาครับแม่มดกบเมลิซ่าครับ ก็ skill เหมือนในไลน์เป๊ะๆนะก็ไม่อธิบายเพิ่มเติมแล้วกันใส่2ไป โอเคก็มาถึงเกรดหนึ่งโคตรจะแพงใน deck นี้เลยนะครับก็ไม่รู้จะแพงอะไรขนาดนั้นนะ promo ก็ไม่ใช่นะคนมักสับสนว่าไอ้แม่งเป็น promo หรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้ จริงๆมันมาจากบล็อก11นะโคตรรัดมาเลยรัดอนาคตอันสุดยาวไกลเลย ก็เป็นเกรดหนึ่งครับเลดี้ริมครับ skill บอกว่า เมื่ออยู่นี้ลงสนามครับช่อง rear นะที่ไม่ใช่ช่อง battle phase ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan เจเนซิสครับเพียง clan เดียว กด cost ครับ cost บอกว่า counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งครับจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วก็เลือกการ์ดจากบนมือคุณหนึ่งใบครับแสดงการ์ดใบนั้นครับ ถ้าการ์ดใบนั้นเป็นเกรดเทียบเท่าหรือต่ำกว่า vanguard ของคุณครับคุณสามารถ call ใบนั้นลงช่อง rear ได้นั่นเองก็เป็นตัว call มานั่นแหละ แล้วก็ถ้าไม่ใช่ให้ทิ้งการ์ดใบนั้นไปนะทิ้งลง drop zone ไปเลย แล้วก็ skill auto ครับ ช่อง rear เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในนี้ boost ถ้า vanguard ของคุณเป็นเจเนซิสครับเพียง clan เดียวนะ นำการ์ดในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ครับเอา2ใบเข้า soul แล้วก็เลือกการ์ดที่เป็น clan เจเนซิสเพียง clan เดียวจาก drop zone ของคุณ1ใบครับนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือ ก็คือ เอาการ์ด เพิ่มมือแหละก็เอาไว้วนของเล่น turn ต่อไปนั่นเองก็ ถือว่าเก่งใช้ได้นะเก่งนั่นแหละสำหรับการนี้ มันเลยแพงนะคนต้องการเยอะผมก็เลยใส่4ใบเลยนะ โอเคครับต่อมาครับ PG ไม่ทิ้งมือครับใส่3ใบครับก็ถ้ามือคุณมี2ใบหรือต่ำกว่าครับก็ไม่ต้องทิ้งมือนั่นเองใส่3แล้วก็กระจกครับ Sentinel ครับ กันพวก triple drive กันพวกห้ามนู่นห้ามนี่นั่นเองใส่1ใบครับใส่เยอะไม่ได้นะเรียกจัดนะโอเค ต่อมาครับ trigger ครับ trigger เป็นคริเทคครับคริเทค4ใบ แล้วก็คิวนิลาครับ4ใบ ต่อมาครับฮิวใส่ฮิวธรรมดา4ใบนะหรือใครจะใส่ฮิวกัน wave กัน cri แล้วแต่คนที่แล้วแต่ถนัดเลยแล้วกันแล้วก็ดอครับดอ3ใบดอเทคแล้วก็ over ครับ over เหลือง1ใบนั่นเองใส่เกินไม่ได้ครับใส่เกินเรียกจัดนะโอเคครับเป็นไงกันบ้างครับกับสำหรับ Deck Profile Minerva ใน list นี้ครับก็ จะบอกว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งขึ้นเยอะครับการมาของเกรดหนึ่งที่รัดมาโคตรจะอนาคตทำให้ deck นี้มันวนของง่ายขึ้นเสถียรขึ้นนะแล้วก็มีมือเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะ ในการเล่น ก็ถือว่าเก่งใช้ได้ครับ ถ้าไปเทียบกับตัวอื่นก็ยังอาจจะสู้ไม่ได้นะ แต่ว่าก็ แค่นี้มันก็เก่งมากพอแล้วครับเดี๋ยวประมาณบล็อก10บล็อก11อะไรพวกนี้เดี๋ยวมันก็เก่งกันอีกนะก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับหรือว่า ขัดใจตรงไหนหรือว่าใบไหนควรใส่ใบไหนไม่ควรใส่ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะผมรับฟังทุกปัญหาอยู่แล้วครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับไม่ได้มา test เล่นอะไรให้ดูนะเพราะว่าผมก็ยังไม่ช่ำเท่าไหร่ก็เลยไม่อยาก test ครับเขิน โอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe ครับกดติดตามให้เราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับกับพวกเรา One More Draw ครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเป็นอะไร ไว้ติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนครับบ๊ายบาย